เฝ้าคอยดูมันนานเฝ้าคอยทำทุกทาง หวังว่าสักวัน ตัวฉันนั้นจะอ่านความรักที่เธอมีให้กันได้กระจ่าง สักที บางครั้งที่มันฝันบางครั้งกลับเงียบงันจนฉันนั้นก็หวั่นไม่สามารถจะตอบว่าในวันนี้ฉันควรพอ แค่นี้หรือไปต่อ ได้แต่หวังความสัมพันธ์ระหว่างเรา จะชัดเจนกว่าที่เป็นในตอนนี้ โอ้ได้โปรดเธอ ช่วยมอบความมั่นใจ ให้กับความไม่มั่นใจที่ฉันมีอยู่อยากจะรู้ว่าเธอคิดอย่างไร ช่วยโปรดยืนยันได้ไหม ว่าเธอนั้นคือคนที่ใช่ที่ฉันเฝ้าคอยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่จากไปไหนอยู่กับฉันอยู่กับฉันด้วยกันจนวันสุดท้าย อยู่กับฉันอยู่กับฉันด้วยกันจนวันสุดท้าย
วายุมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ไม่นานครับ แต่ ผมโทรหาหนูดาวแล้วครับ แต่หนูดาวไม่รับสาย
ฉันไม่ได้ยินอะ วายุมีอะไรกับฉันหรือเปล่า
ผมคิดถึงหนูดาวอะ ตั้งแต่วันนั้น เราก็ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันเลยผมก็เลย มาหาหนูดาว
พี่ดินไม่อยู่อ่ะไปเที่ยวกันทั้งครอบครัว ฉันอยู่บ้านคนเดียว
แล้ว หนูดาวกำลังจะไปไหนล่ะครับ
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ดีเลยครับ ผมก็ว่าจะชวนหนูดาวไปอยู่พอดีเลยอะ เรา ไปด้วยกันไหม
พอดีฉันนัดเพื่อนเอาไว้อ่ะ ว่าจะซื้อก๋วยเตี๋ยวไปกินกันที่บ้านลิน
ไม่เป็นไรครับ ไว้คราวหน้าก็ได้
ฉันไปก่อนนะ
BugabooInter